ต้องเจาะน้ำมันดิบขึ้นมาก่อนเลย แล้วมันกลายมาเป็นพลาสติกได้ยังไงคะ
คืออย่างนี้นะครับ น้ำมันดิบเนี่ยมันเป็นของผสมที่ซับซ้อนมาก มีสารประกอบไฮโดรคาร์บอนเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เราต้องเอามาแยกส่วนประกอบมันออกมาก่อนครับ ด้วยวิธีที่เรียกว่าการกลั่นลำดับส่วน หรือ fractional distillation
อ๋อ การกลั่นที่ใช้ความร้อนแยกตามจุดเดือดอันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ใช้ความร้อนนี่แหละแยกสารต่างๆ ออกมาตามจุดเดือดที่ไม่เท่ากัน ในหอกลั่นสูงๆนะครับ ทีนี้ส่วนสำคัญที่เราต้องการเพื่อจะเอาไปทำพลาสติกต่อเนี่ยเขาเรียกว่า naphtha ครับ
naphtha
ครับ มันจะถูกกลั่นออกมาในช่วงอุณหภูมิประมาณกลางๆนะครับ 150 ถึง 250 องศาเซลเซียส ลักษณะมันก็จะเป็นเหมือนน้ำมันใส ๆ ที่อยู่ระหว่างน้ำมันก๊าซกับเบนซินอันนี้แหละครับ วัตถุดิบหลักของเรา
โอเค ได้แนฟตามาแล้ว แต่เห็นว่ามันยังใหญ่ไปเหรอคะ คือเอาไปทำพลาสติกเลยไม่ได้เหรอคะทำไมล่ะคะ
ถูกต้องครับ คือโมเลกุลในแนฟตามันยังใหญ่ไป แล้วก็โครงสร้างมันยังไม่เหมาะที่จะเอามาสร้างเป็นสายโซ่ยาวๆ แบบพลาสติกที่เราอยากได้
อ๋อค่ะ
เราเลยต้องทำให้โมเลกุลมันเล็กลงมาก่อนครับ ด้วยกระบวนการที่เรียกว่าการแตกตัวหรือ cracking
แตกตัว
ใช่ครับ วิธีที่นิยมมากๆเลยคือ steam cracking
Steam cracking ทำยังไงคะ
คือเขาจะผสมแนฟตากับไอน้ำเข้าไปครับ แล้วก็ให้ความร้อนสูงปรี๊ดเลยนะ ประมาณ 850 องศาเซลเซียส
หูสูงมาก
ใช่ครับ แล้วต้องทำให้เร็วมากๆด้วยนะ ในเวลาสั้นๆ ในท่อที่ร้อนจัดๆ ความร้อนสูงกับเวลารวดเร็วเนี่ย มันจะทำให้พันธะเคมีระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอน ในโมเลกุลยาวๆของแนฟตามันแตกออก
อือหือ ฟังดูเหมือนต้องใช้พลังงานเยอะมากๆเลยนะคะ ความร้อนขนาดนั้น
ใช่ครับ กระบวนการนี้ใช้พลังงานสูงมากจริง ๆ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนทั้งด้านพลังงาน แล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมของพลาสติกเลยนะครับ
แล้วผลที่ได้คือ แค่โมเลกุลเล็กลงหรือว่ามีอย่างอื่นเกิดขึ้นด้วยฮะ
ผลลัพธ์หลักๆ ที่เราต้องการมาก ๆ เลยนะครับ คือหน่วยย่อย หรือที่เราเรียกว่าโมโนเมอร์ ตัวสำคัญสำคัญที่ได้ก็คือเอทิลีนหรือ C2H4 กับโพรพิลีนหรือ C3H6 ครับ
อ๋อ เอทิลีนกับโพรพิลีนสองตัวนี้
ใช่ครับสองตัวนี้คือหัวใจหลักเลย แต่จริง ๆ นะครับ มันก็มีสารเคมีตัวอื่นๆเกิดขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ซึ่งพวกนั้นเขาก็จะแย่งเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อได้อีก ก็ทำให้กระบวนการมันก็ซับซ้อนในเชิงเศรษฐศาสตร์เหมือนกันครับ
โอเคค่ะ พอเราได้เจ้าตัวเล็กๆ เอทิลีนกับโพรพิลีนมาแล้ว ทีนี้ล่ะคะ จะประกอบร่างให้มันเป็นพลาสติกจริง ๆ ได้ยังไง ขั้นตอนนี้ต้องสำคัญมากๆ แน่เลย
ใช่ครับ ขั้นตอนนี้เราเรียกว่าการสังเคราะห์โพลิเมอร์ หรือ polymerization ครับผม
Polymerization
ครับ คือการเอาเจ้าโมโนเมอร์เล็ก ๆ พวกนี้แหละ มาต่อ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 กันให้เป็นสายโซ่ที่ยาวมากๆมากๆ อาจจะเป็นพันๆหรือเป็นหมื่นๆหน่วยเลยก็ได้
โห ยาวขนาดนั้นเลย
ครับสำหรับเอทิลีนกับโพรพิลีนเนี่ยวิธีที่ใช้หลักๆ เลยก็คือโพลิเมอร์แบบเติม addition polymerization คือโมโนเมอร์พวกนี้มันจะมีพันธะคู่คาร์บอนคาร์บอน C double bond C อยู่ข้างในโมเลกุลมันนะครับ
ค่ะ พันธะคู่
พอเราใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไป หรือใช้สภาวะที่เหมาะสมเนี่ย พันธะคู่ตรงนี้มันจะเหมือนกับเปิดออก แล้วโมเลกุลก็จะวิ่งเข้ามาจับมือต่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 อกันไปเรื่อย
อ๋อ เหมือนเราเอาตัวต่อเลโก้มาต่อกันยาวๆ เป็นเส้นเดียวเลยเหรอคะ
ๆ ใช่เลยครับ คล้ายๆ แบบนั้นเลย เหมือนร้อยลูกปัดเป็นสร้อยเส้นยาวๆนะครับ แล้วที่สำคัญคือไม่มีโมเลกุลเล็ก ๆ อย่างอื่นหลุดออกมาด้วยนะ
ค่ะ
มันเลยทำให้ได้สายโซ่โพลิเมอร์ที่ค่อนข้างแข็งแรง และก็เสถียรมาก อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะ ที่ทำให้พลาสติกมันทนทานอยู่ได้นานมากๆเลย
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเอทิลีนต่อกันเยอะๆ ก็กลายเป็น
ก็กลายเป็นโพลีเอทิลีนหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า PE ครับ โครงสร้างมันก็จะซ้ำๆกันไปเป็น CH2 CH2 ต่อกันไปเรื่อยๆเป็นตัว N เลย คือจำนวนที่มาต่อกัน
ค่ะ PE นี่คุ้นเลยถุงพลาสติกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เลย และถ้าเป็นโพรพิลีน CH2 พันธะอะเซทิล CH3 มาต่อกันล่ะ
ก็ต้องเป็นโพลีโพรพิลีน
ถูกต้องครับ ก็จะเป็นโพลีโพรพิลีนหรือ PP นั่นเอง โครงสร้างก็จะเป็น CH2 CH CH3 ต่อกันไปเรื่อยๆ สังเกตไหมครับว่า PP เนี่ยมันจะมีหมู่เมทิล CH3 เป็นกิ่งยื่นออกมาข้างๆสายโซ่ด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะ มี CH3 ยื่นออกมา แล้วการมีกิ่งกับไม่มีกิ่ง หรือมีน้อยแบบ PE เนี่ย มันต่างกันยังไงคะ เวลาเอาไปใช้งานจริง
ต่างกันชัดเจนเลยครับคุณผู้ฟัง โพลีเอทิลีนหรือ PE เนี่ย พอสายโซ่มันค่อนข้างเรียบหรือมีกิ่งน้อย มันก็เหมือนเส้นสปาเกตตี้เรียบๆนะครับ เส้นมันจะขยับจัดเรียงตัวใกล้กันได้ง่ายกว่านิดหน่อย มันก็จะมีความยืดหยุ่นนิ่มกว่า
อ๋อ ที่เป็นถุงฟิล์ม หรือขวดนมขุ่นๆ ที่บีบได้
ใช่เลยครับ เหมาะแบบงานแบบนั้นเลย แต่พอเป็นโพลีโพรพิลีนหรือ PP เนี่ย ไอ้เจ้าหมู่ CH3 ที่มันยื่นออกมาข้างๆ เนี่ย มันเหมือนมีอะไรเกะกะอยู่ข้างๆ เส้นสปาเกตตี้
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้สายโซ่โพลิเมอร์มันขยับหรือจัดเรียงตัวชิดกันได้ยากขึ้น โครงสร้างโดยรวมมันก็เลยจะแข็งแรงกว่า แล้วก็ทนความร้อนได้ดีกว่า PE ด้วย
อ๋อ ถึงได้เอาไปทำพวกกล่องอาหารที่บอกว่าเข้าไมโครเวฟได้ หรือว่าฝาขวดที่มันต้องแข็งๆหน่อย
ถูกต้องครับ พวกนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น PP เนี่ยแหละครับ ซึ่งไอ้ความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ ทางโครงสร้างโมเลกุลนี้แหละครับ มันส่งผลเยอะมากต่อคุณสมบัติ แล้วก็ ส่งผลไปถึงเรื่องการรีไซเคิลด้วยนะ ว่าทำไมเราถึงต้องแยกพลาสติกแต่ละชนิดออกจากกันก่อนรีไซเคิลนะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
ครับ แล้วนอกเหนือจากโครงสร้างพื้นฐานของ PE กับ PP เองแล้วเนี่ย ในกระบวนการผลิตจริง ๆ เขายังมีการใส่สารเติมแต่ง additives อีกหลายอย่างเข้าไปด้วยนะครับ
อ๋อ ใส่เพื่ออะไรคะ
ก็เพื่อปรับปรุงคุณสมบัติอื่น ๆ เพิ่มเติมเนี่ยครับ เช่น อาจจะใส่สารให้มันทนแสงแดดได้ดีขึ้น ไม่เหลือง ไม่กรอบง่าย หรือใส่สีเข้าไปให้สวยงาม หรืออาจจะใส่สารที่ทำให้มันนุ่มลง หรือแข็งขึ้นไปอีกก็ยังได้ครับ
โห มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ สรุปง่ายๆก็คือ เส้นทางของพลาสติกที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย มันเริ่มจากน้ำมันดิบใต้ดินเลย เอามากลั่นให้ได้ส่วนที่เรียกว่าแนปซา
ครับผม
แล้วก็เอาแนปซาไปทำให้โมเลกุลมันแตกออก ด้วยความร้อนสูงมากๆ กับไอน้ำได้เป็นโมโนเมอร์ตัวเล็กๆ อย่างเอทิลีนกับโพรพิลีน
ใช่ครับ
จากนั้นก็เอาโมโนเมอร์พวกนี้แหละมาร้อยเรียงต่อกัน เป็นสายโซ่ยาวๆยาวๆ ที่เรียกว่าโพลีเมอร์ จนสุดท้ายก็ได้เป็นเม็ดพลาสติก PE หรือ PP ที่มีคุณสมบัติต่างกัน ให้เราเอาไปขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ นั่นเอง
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งพอเรามองย้อนกลับไปทั้งกระบวนการแบบนี้นะครับ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ
คิดยังไงคะ
คิดว่าการที่พลาสติกเนี่ยมันมีจุดกำเนิดมาจากทรัพยากรธรรมชาติที่มีวันหมดไป อย่างน้ำมันดิบ แล้วก็ต้องผ่านกระบวนการทางเคมีที่ซับซ้อน ต้องใช้พลังงานมหาศาลขนาดนี้ มันทำให้เราควรจะมองคุณค่าหรือว่าผลกระทบของเจ้าวัสดุที่ดูเหมือนจะราคาถูก แล้วก็แสนจะธรรมดาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่านะครับ
สามารถสนับสนุนช่องได้ที่ร้านหน้าเพจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปดีๆต่อไปครับ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันช่อง Vitsanook กันด้วยนะครับ